สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุหลันจันทราสตูดิโอเรื่องเล่ากับบุหลันดันเมฆ วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าจากคุณเบนนะครับ คุณเบนเล่าว่าตอนนั้นคุณเบนบวชใหม่ๆ และมีความกลัวตายอยู่ในใจ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้อยากเอาชนะความกลัว จงไปนั่งสมาธิในที่ที่ความตายอยู่ใกล้ตัวที่สุด คือป่าช้า แล้วให้นั่งให้ได้จนถึงเช้า คำพูดของท่านมันไม่ใช่คำแนะนำ แต่มันเหมือนคำสั่งที่คุณเบนซ์ปฏิเสธไม่ได้ คุณเบนซ์เดินฝ่าความมืดเข้าไปในป่าช้า บรรยากาศมันหนักอึ้งจนหายใจลำบาก ทุกก้าวที่เดินไปเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรออยู่ เขาใช้ไฟฉายส่องตามทางเดิน แต่เงาที่เขาเห็นมันไม่เหมือนเงาปกติ มันดูบิดเบี้ยวและเหมือนกำลังขยับได้เอง เขามองไปที่ป้ายหลุมศพเก่าๆ ที่มีเถาวัลย์พันเกี่ยว มันดูเหมือนนิ้วมือที่กำลังชี้มาทางเขา เขาเริ่มรู้สึกหนาวเย็น ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น และกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมา มันแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ เขาทรุดตัวนั่งอยู่ที่โคนต้นไทรเก่าแก่ เขาเริ่มหลับตาตั้งสมาธิ แต่เขา ไม่สามารถทำจิตใจให้สงบได้เลย เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา และในความมืดมิดนั้น เขาก็เห็นภาพนิมิตเป็นภาพใบหน้าของหญิงชราที่มีแผลเวอะหวะ เลือดไหลอาบเต็มหน้า และดวงตาสีแดงฉานคู่นั้นจ้องมองมาที่เขาแบบไม่กระพริบ เขาพยายามจะลืมภาพนั้น แต่ไม่ว่าจะลืมตากี่ครั้ง หรือหลับตาอีกกี่ครั้ง ภาพนั้นก็ยังคงติดตา แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครก้มลงมาหายใจรดต้นคอ ลมหายใจนั้นเย็นยะเยือก ราวกับมาจากความตาย คุณเบนซ์ตัวแข็งทื่อขยับตัวไม่ได้ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นที่ข้างหู คราวนี้มันไม่ใช่เสียงกระซิบแผ่วๆ แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจน เสียงที่ฟังดูเหมือนหญิงชราคนนั้น คุณเบนซ์พยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงมันกลับหายไป มีเพียงเสียงสะอื้นของตัวเขาเองที่ดังขึ้นมา แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีมือเย็นเฉียบมาบีบที่ข้อมือ แรงบีบนั้น เหมือนต้องการจะหักข้อมือเขาให้ขาด เขาพยายามดึงมือออก แต่แรงนั้นมันมหาศาลเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้ ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกเหมือนมีลมพัดมาแรงมาก แล้วทุกอย่างก็หายไป เขาค่อยๆลืมตาขึ้น แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ รอยนิ้วมือสีแดงที่ข้อมือของเขา มันเย็นเฉียบเขารีบลุกขึ้นวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย และเหตุการณ์ในคืนนั้น มันทำให้เขารู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในป่าช้า มันไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือความจริง และมันกำลังรอคอยให้ใครสักคนเข้าไปหา ราวกับว่ามันต้องการคนที่อยู่เป็นเพื่อนมัน ทุกวันนี้คุณเบนซ์ยังคงจำความรู้สึกนั้นได้ดี ความรู้สึกของความกลัวที่แท้จริง แล้วรอยนิ้วมือสีแดงที่ข้อมือคุณเบนซ์มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในความมืดมีบางสิ่งที่กำลังเฝ้ามองเราอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณเลือกจะทำอะไร จะวิ่งหนี หรือจะอยู่ต่อจนเช้าเพื่อเอาชนะความกลัว หรือเพื่อพบกับความตาย แล้วพบกับเรื่องเล่าใหม่ๆในคลิปหน้ากับบุหลันจันทราสตูดิโอเรื่องเล่า ช่องของเราเราเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ